อ่าสวัสดีครับ ช่วงนี้ ทางด่วน M หก ช่วง ขามทะเลสอ ขามทะเลสอนะครับนะ ออกสายระบาดนี่ โอ้ตอนนี้เห็นบ้านแล้ว บ้านแล้วนะครับ ไปสอดสายเนาะบาดนี่เนาะพี่น้องเอ้ย มองนี่พี่มองช่วงเก็บเงินหน่อยเนาะ ออกเก็บเงินนี้อืม เอา ถ้ามันแล้วแล้วว่าท่านนี่แล้วคักเด้อพี่น้องพ่อเขาบ่เปิดคนเรียน เนี่ยอำเภอโนนไทยไป ซ้ายมือ ขอนแก่นซ้ายมือ สองเก้าศูนย์ เอา หมุนอีเล่พี่น้อง นครราชสีมาคือบ่บอก ออกซ้ายขอนแก่น เสียเสียไปดี ออกซ้ายเอาขอนแก่นมันว่าไปทางซ้าย พี่น้อง เอาลองเบิ่งดูไปทางซ้ายว่าซั่น บ่เคยมาเลยมันบ่แม่นมิตรภาพนี่แม่นหยังบุนี่ เอา ลองเบิ่งพี่น้อง เนาะ มีของมาขายยี่สิบบาทแล้วเว้ยแสดงว่าเป็นทางด่วนนี่นี่ ทางด่วนหันไปใส่ละหายวับไปใส่ละ เขียงไม้ขาม ยี่สิบบาท โอ้ย โอ้ อันนี้สองเก้าศูนย์พี่น้องเอาสองเก้าศูนย์ เส้นขามทะเลสอสันว่า ไปขอนแก่นพี่น้อง เขียงยังมาถือแต่อีปอยแม่กู ยี่สิบบาท โอ้ยแม่นเอาแต่ราคาหน่อยๆมา ขายเนาะ เอาอันนี้จักอันไหนเด้อนี่เด้อสองเก้าศูนย์นี่ บ่เคยมาจักเถี่ยพี่น้องจังมิตรภาพอยู่หม่องไหนบุ เอาหลงส้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย หลงส้นแล้ว นะครับ เนี่ยมันเส้นไหนนี่ เป็นมิตรภาพ มีรถบรรทุกแล่นหนาสิแม่นมิตรภาพ บ่แม่นนะ สองเก้าศูนย์ไหม หมายเลขสองตัวมิตรภาพ โอ้สับสนเลยครับ ผมสับสนเลย นะ <coughs> ไม่ได้มานานแล้ว มึนตึ๊บนี่ไปอำเภอนครไทย นครไทยนะครับนครไทย เอาไปเบิ้งเขาว่าไปไปขอนแก่นเส้นนี้มันใกล้ไปน้ำเขา นะครับไปน้ำเขาตายว่า ทำไมยังขึ้นแลนเร็วแต่บัด เนี่ย บรรยากาศว่าต้องห่วงพี่น้องขี่ฝ่าโอ้ย หาตึ๊ด ห้าร้อยเมตรกับรถไต่ท้องสะพานเด้อพี่น้องเอ้ย นครไทย คือเหมือนนอนโน่นไทย เอาลงกันละพี่น้องตั้งรักบ่ได้เลยล่ะมั้ย ใส่ผู้มิตรภาพอยู่สงสัยอยู่ทั้งขวามือเฮาพี่น้องมิตรภาพ อันนี้เป็นทางตัดไม้นะครับตัดไม้ ยอดง่วงว่าน่าจะเป็นมอเตอร์เวย์นะครับ ตรงไปนครราชสีมาได้คือกัน โอ้ยทางตัดไม้จนหลงจีบหลงแดน บ้านชาติบ้านกระเสียว โนนไทยอำเภอโนนไทย โนนไทย โคกสูงนครราชสีมาครับ ไป ถนนนี่บ่ใครได้ผ่านชุมชนพี่น้อง ตัดแยกไม่เดียวๆเลย นะครับคือถนนหมายเลข สิบสองช่วงย่างตลาดไป มุกดาหารนะครับเส้นนี้ ไม่ได้ผ่านชุมชนนะครับ ตัดไม่เลย บ่มันทางด่วนครับบ่มันทางด่วน บ้านซาด สิบห้าบ้านเสียวซี่ ที่นี่ขายปุ๋ย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับ เนี่ย ต้นมิตรภาพนะครับมิตรภาพต้องหมายเลขสอง มอเตอร์เวย์คือ เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก หลุดมาหม่องใดอีกโว้พี่น้องเอ้ย เอานครราชสีมาตรงไปขอนแก่นตรงไป ยังไงก็อยู่ในจังหวัดโคราชอยู่ตอนนี้นะครับยังท่านได้ออกไปทางบุรีรัมย์ดอก อาจจะหย่อนมาทางชัยภูมิจักหน่อย นะครับอาจจะเป็นสัตว์ ปัง กำปัง กำปัง ชัยภูมิร้อยสอง ขอนแก่นว่ากล้าบอกให้มันไกล รถบรรทุกเยอะแยะเลยยังมาแต่ใส่ น้องเอ้ยหลงไม่เคยมาเทียเส้นนี้ก็ได้ แต่ตรงดีแต่แท้ นะครับ โนนไทยสิบเจ็ด นะ สอดออกก้อนหอดโคราชบ่นี่เหรอ เดี๋ยวรู้นะครับเดี๋ยวรู้มันเป็นไหน พี่ไม้หกสิบสามอ่า โน่นสูงสามสิบเจ็ด ทางลัดนี่บริพานตัวเมืองเลยเส้น พอมันครับ ลองเบิ่งนะครับลองเบิ่ง มันคือทางเอียง ป้ายแหล่ๆบอกชัดนะครับบอกชัดเลย สองจุดห้าเลี้ยวซ้าย ถ้าเอาอยู่ตกไปโอ้ย เป็นอย่างน้อยนี่เนาะจับความเร็วจี สูงกับเบี้ยครั้งนั้นตำรวจก็ได้โอ้ย หาแต่เงินแต่ทอง อันนี้ ขอนแก่น ตรงไป ลาดตรงไป ขอนแก่นอุดรเนาะตรงไป โคราชออกซ้าย ไป เฮ็ดถนนให้เขาแล่นดีๆแล้วมาจับเตรียมแต่จับแต่เขา จะมาได้สวย <laughs> ชัยภูมิ โนนไทยอ๋อ มันคือที่ไหนเนี่ยที่นี่ เห็นเส้นคู่กันบ่กับทางเลี่ยงบ่ อ๋อโน่นสูง นครราชสีมายูเทิร์นกลับ เบิ่งว่ามันจะไปสอดไปพี่น้อง เดี๋ยวต่อตามคลิปหน้านะครับตามคลิปต่อไป นะครับ สำหรับที่นี่ฝากพี่ฝากน้องสมีก่อนครับสวัสดีครับ